Jackeyy ตกใจเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อ้าวไม่เห็นไงครับ
Jackeyy
ได้ครับผม
ไม่ค่อยได้เล่นเกมกับมึงเลยอะอยากเล่นเกมกับมึงอะน้อง น้องมีน้องมีเกมอะไรอยากเล่นปะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นด้วย
รอ The Forest ไงพี่ The Forest ไง
เคาน์เตอร์อย่างเงี้ย Valorant อย่างเงี้ยเล่นได้นะน้องถ้าน้องต้องการเล่นอะ เล่นเปล่า
ทำไมพี่เป็นไรพี่
อยากเล่นเกมกับน้องอะอยากเล่นเกมกับน้องอะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
อยากไปเที่ยวอะแต่ชั่วโมงไม่พออะ
อ๋อขาดเท่าไหร่ครับขาดเท่าไหร่
ขาดเยอะเชียเจส
ก็อยู่แล้วครับเดือนนี้หยุดยับเลย
เชียเจส
ครับลุง
เด็กเหี้ยลุงครับโมเดลได้เดือนไหนหรอโมเดลรอไปก่อนเลยครับ
แต่อย่าไปนอนคนหลายใจเย้
รอไปก่อนรอไปก่อนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวผมตามให้เดี๋ยวผมตามให้ เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้เฮ้ยเรียกหมอให้หน่อยดิเรียกหมอให้หน่อยดิกูจะเอาบัฟกูจะเอาบัฟเรียกหมอให้หน่อยดิเจ็ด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 
หมอหมอ
หมอบัฟให้หน่อยครับหมอบัฟให้หน่อยบัฟบัฟให้หน่อยเอาทุกอย่างเลย
สามสี่หนึ่งครับสี่พัน
เออบัฟบัฟให้ผมหน่อยครับทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ
ไอดีหนึ่งเก้าศูนย์ครับพันบาทครับ
ไปไปตรงนี้เลยพี่ ไปเลขสอง
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่ะ
โทษครับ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอนนี้เพิ่มความเร็วอยู่ครับหมอเลขอะไรเท่าไหร่ครับ
หกพันครับสี่สี่หกครับ
เชีย
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ดีหนึ่งเก้าศูนย์ครับหกเอ้ยสี่พันบาทครับ
ว่าไงครับว่าไง
ซื้อสบู่ต่อหน่อยได้ไหม
หกหมื่นนะก้อนหนึ่งอ่ะ
ไม่หมอ
เอาดี
ทำไมเนา
น่าจะมีแหละ
ครับ
ไม่มีครับ
จบที่ต่อ
ในวะเฮียปกตินี่น้อยนะ
ก็ครับลุง
ฟีฟ่ามีแพ็คใหม่มารุงเบสไอคอนเติมตังค์ไหมเสียตังค์ปะ
โอ้จะลื้อเราอ่ะ
เสียตังค์ปะ เมื่อวานนี้กูเติมไปหมื่นแปดนะเมื่อวานนี้เติม อะไรนะแจ็ค
เขาไม่หยุดปล้นเลย
ใช่หรอ
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตั้งแต่เช้ายันเนี่ยยังเขาเพิ่งไปนอนตอนมาห้า
ตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ
ปล้นตั้งแต่เช้า
โอ้ยเฮีย
เอาไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
บอกว่าต้องรีบปล้น
บางดีครับ
ถ้าหยุดปล้นไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหลับโอซีเขาบอก
มันดี คุยนะมันดีไม่แต่งนี้ไอ้เหี้ย
เพิ่งฝึก
ไอ้เหี้ยนี่คนดูแลสวนสัตว์สัตว์คนเฝ้าบ่อจระเข้
เราบางดีไม่ติดยศเลย
แต่มันดีคุยเลยฮะ
ยังไม่ติดยศ
พี่ตีสวัสดีครับพี่
แจ็ค
เราเราควรไปร้องเรียนให้เขาแก้นี้ว่ะลุงไอไอปั๊มยาแล้วมันกดไม่ค่อยติดอ่ะลุงเป็นปะ
เป็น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 
มันหน่วงมันหน่วงเป็นเป็น
มันมันมันไม่ใช่หน่วงมันเป็นที่กระเป๋ามันน่าจะเป็นที่กระเป๋า
เอ่อเซิร์กเซิร์กตีแจ็คกูไป airdrop หนึ่ง ที่เหลือฝากด้วย
ไม่มีพลาดไม่มีพลาด
เล็ดรอดอ่ะต้องบอกกับลุงเราต้องแทรกซึมเราต้องใส่ชุดนอกมีประชาชนเยอะ
โอเคโอเค
อยากเราถ้าเราอยากเหลือเหลือรอดแบบนั่นอ่ะนั้นเราต้องไปรวมกับพวกนู้นอ่ะเลยปะ แทรกซึมแทรกซึม
แล้วกูไม่เคยแต่งตัวที่อะไรเลยดิ
แจ็คมึงแต่งตัวเท่มากไอ้เหี้ยไปไปไปแทรกซึม ตรงไหนประชาชนน่ะ นู่นนู่นประชาชนอยู่นู่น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 
ล้วนประชาชนล้วน เอาแก๊งก่อนเอาแก๊ง
ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ประชาชนแล้วไม่ใช่ประชาชนแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะ
เอาเอาแรงประชาชนก่อนเอาแก๊ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หนูไม่คืน
ไม่ใช่ประชาชนแล้ว
โอ้ อย่าเลยครับอย่าเลยครับคุณผู้หญิงอย่าเลยครับ
สวัสดีครับลุง
เออ
เคลียร์แก๊งก่อนนะเคลียร์แก๊งก่อนนะทุกคน
ครับผมครับพี่
พี่หัวเขียวพี่หัวเขียวก่อนไหมพี่หัวเขียว
โอ้ยถอดถอดตรงนี้เลย
ไอ้สมไม่เหี้ย
ไอ้เหี้ยส่งเอาตังค์มาดิสัตว์เอาตังค์มาดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหกหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์หกหนึ่งหนึ่ง เอาตังค์มาดิมึงมีเท่าไหร่
ในดอกอ่ะ
หกหนึ่งหนึ่ง คุยสองแสนไอ้เหี้ย
มาแล้ว
อย่างก่ำไอ้สมไอ้เหี้ย
คุ้นๆนะพี่เหมือนพี่ไอ้นี่เลยอ่ะพี่ชาติหมาเลยอ่ะ
พี่ไหวนะพี่
ตะกำ
อันนี้แก๊งมึงเหรอไอ้สม
จัดไป
ตรงนี้ประชาชนหมดเลยพี่
แจ็คแต่งตัวมันเชยมากการแต่งตัวเนี่ยน้อง
มาได้ปะ
โอ้โหเป็นฝูงเป็นฝูง
เขาจะเก็บเขาจะเก็บเขาจะเก็บ
อุ้ยดูมันรวมกันดิลุงดูมันรวมกันดิ
เฮ้ยใครตายชุบด้วยนะมึงดูด้วยนะมึงดูเพื่อนด้วยนะใครตายชุบนะ
แก๊งม่วงกับน้ำเงินมันรวมกันนะลุงนะ
เฮ้ยถ้ากูตายฝากชุบด้วย
พี่สมบูรณ์คีย์แล้ว
เฮ้ยมันเก็บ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 ต้องมันเก็บมันเก็บมันเก็บ
เล่นเล่นเล่นพี่เล่นเล่น
เก็บพี่แม่แม่จ๊อบเก็บ
เอาเอาข้างล่างเอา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 
เอาเอาเอาพี่เอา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 
เอาเอาเฮ้ยมาเอาดิเฮียมึงอย่าเห็นแก่ตัวดิซาถ้ามึงเห็นแก่ตัวมึงก็ไม่ได้นะเว้ย
กันดิไอ้หนุ่มประชาชนน่ะ
โทษโทษพี่
สวยเซิร์กลงมาลงเซิร์กระวัง
ลงชุบไหนครับลงชุบไหนครับ
อยู่ไหน
นี่ครับชุดน้ำตาลฮะ
กับโดนหัว
ครบหน่อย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 
ได้ครับได้ครับ
เร็วเร็ว jack เร็ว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 วงมา
พี่เขาหลุดวงแล้วพี่เขาหลุดวงแล้วพี่
น้องพี่ไม่หลุดไม่หลุด
เยี่ยวเยี่ยวพี่สมอยู่ไหนจะไปชุบอ๋อโอเคอ๋อพี่ยังไม่ตายโอเคโอเคโอเค
ต้องบวกแล้วต้องบวกแล้วล็อกบวกแล้วไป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 มันเข้ามาแล้วคนนึง
โทษโทษโทษ
สวยเซิร์ก
บริการบริการ
โอ้ย
แมนด็อกชุบเพื่อนหน่อยครับแมนด็อกครับชุบเพื่อนหน่อยครับเพื่อนนอนเหงาเอ้า
เยอะเยอะเยอะก่อนนะเยอะ
สวย
มีมีเคสหน้าเวทีด้วยครับ ครับมันทันครับพี่มันฉีดได้เรื่อยๆครับพี่อยากฉีดยาแบบเพิ่มเลือดหรือจะเป็นบัฟอ่ะ
ใครหลานกูบ้างหลานกูอยู่ไหนหลานกูอะเซิร์กใครชุบมึงใครชุบมึง
ยังชุบใคร
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยอุ้ยไอ้เฮียพูดเดียวกันมึงอย่าฆ่ากูสิแจ็คพูดเดียวกันเพื่อนอุ้ยไอ้เฮีย
เฮียมันเป็นกบฏมันต้องถูกฆ่ามันเป็นกบฏมันต้องถูกฆ่า
ไอ้เซิร์กมาชุบลุงเซิร์ก
เซิร์กลุงอยู่นี่เซิร์กเซิร์กเซิร์กลุงอยู่นี่
เขาชุบ มึงขึ้นมามึงไม่เอาเขาเลย
เซิร์ก โอ้โหโอ้โห
เออโอเคเซิร์กกูลำยัดไอ้เหี้ยลุงลุงว่าไอ้เซิร์กจะทำให้ลุงภูมิใจไหมผมโดนระปักฉลามอยู่ตอนเนี้ยโดนไม้ตีด้วย
พี่ตี้ชุบผมได้พี่ตี้
สวยแจ็คสวย
ชุบผมเหี้ยอยู่นอกวง
สวยแจ็คสวยแจ็คสวยแจ็คผมไม่เกิด
ชุบแล้วเรื่องจบ แจ็คอย่าพยายามไม่เอาน้องเดี๋ยวโดนใบ
ที่หลังกูไปชุบไอ้เซิร์กแล้วกูเล่นเองดีกว่าไอ้เหี้ย
แจ็คมันผิดแจ็คมันผิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เซิร์ฟมันหน้ามืดไปแล้ว
เซิร์ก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 เพื่อนเซิร์ก
แจ็ค มันหน้ามืดไปแล้ว
เซิร์กว่าถ้าเคลียร์ที่นี่ถึงว่าชุบลุงปะ
ไม่มันจะไอเซิร์ฟมันจะชุบลุงมาให้เก็บ airdrop แบบเท่
โอ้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 อ้าวอ้าว
เนี่ยชุบได้ไม่ชุบไอ้เหี้ย
ผ่านไปสามรอบ
ๆเหลือเยอะเหลืออีกบานเลย
สามรอบสามรอบ ไม่เห็นลุงสักรอบ
ก็เขาอะไรเป็นคนกาลูกมาเยอะเป็น
โอเคเซิร์ฟยังรอดอยู่ แล้วไอ้หย่อยใช่ไหมล่ะอยู่กับไอ้หย่อยนี่ไอ้หย่อยไอ้นี่อยู่
อย่าเอาวงแล้วนู่นอย่าอยู่ฝั่ง สวย สวย เซิร์กเหลือมัดกับไม้ไม้ไม้ป่งปงอ่ะ
ยาไม่มียากินยาให้ได้ป่ะแจ็ค
ไม้คูริโกะได้ได้มามามาเรียกอะไร
เลขหกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
มาชิ้นมาชิ้นหน่อยชิ้นหน่อย
ลุงตื่นลุงตื่น หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
มาแล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีศาจกูมาแล้วดิโอเคเซิร์ฟเข้าไปอีกรอบ
ไปอีกแล้ว
เข้าไปอีกรอบมาเซิร์ฟ โอเคปีศาจกูไอ้เหี้ย ไม่น่าตื่น
สวยเซิร์กโชว์ไป
ไล่เซิร์ฟ
วงแดงยังไม่จบเลยครับ
ลำจัดอ่ะไอ้เหี้ยอย่างลำอ่ะ
ชุบลุงก่อนชุบลุงก่อนไหมเซิร์กชุบลุงก่อนไหมชุบลุงก่อนไหมเซิร์ก
ไม่ได้ยิน
ปั๊มยาไม่ทัน เมื่อกี้ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาไม่ทัน
อยู่ว่าลุงมาถึงเวลาให้เซิร์กกีบดาวผมไง
ใช่ใช่
นี่นี่คือแผนที่ดีนะ
ใช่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 พี่ตีใช่ใช่ใช่
ทีหลังกูไม่ชุบมึงแล้วนะไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยกูบอกเลยทีหลังกูไม่ชุบมึงแล้ว ไอ้เหี้ย
ชุบมันเหรอ
ทีหลังไม่ชุบแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยากชนะกูอยากเล่นสนุกไอ้สัตว์
โอเค
ทีหลังไม่ชุบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห ใจเย็นรอคุยกันได้
ไม่มันควรชุบผมตั้งแต่ตอนแรกแล้วไอ้เหี้ย เวมาชุบให้กูเล่นแค่ตัวเดียว เซ็ง